แต่กี้คิดพ้อตั้งแต่แบบเปิดวงแรกๆเราซื้อรถเก่ามาเนาะ รถบัสคันเก่าอะครับรถแบบรถโดยสารสมัยเก่าไหม
อีเขียว
ผมซื้อมาแค่200,000มั้งหรือแสนกว่าบาทนี่ล่ะมันก็รถมันก็ห้าง เขาเจ้าว่าโอ๊ยรถจั่งใดมาห้างแท้สิลำม่วนบ่ล่ะว่าซั่นเอ้าม่วนบ่ม่วนมันก็หมู่ข้อยบ่ได้เอารถลำเดะคนพู้นเดะลำ นะครับปีแรกๆที่เราแบบ ยังคิดพ้อไปนอนพักแรมอยู่อำเภอยางชุมน้อยเนาะไทบ้านเพิ่นหัวขวนรถไปดับอยู่กลางทางฮอดหม้องเลี้ยวจั่งซี้เลี้ยวซอยกันแหมเพราะว่าพวงมาลัยมันแข็งมันเป็นรถเก่า
อันนี้เราตรงไป
ไปก็ได้ออกทางพุ่นก็ได้ ตรงไปอย่างเดียวเลย ใช่ครับดูสวยงามเป็นระเบียบ
รถอีเขียว
เป็นระเบียบบ่ได้เด้ต้องเป็นใจเกินร้อย รถอีเขียวคันนั้นผมจะไม่ขายเลยจริงๆแล้วอ่ะผมว่าจะขายรถบรรทุกรถ6ล้อคันแรกที่ผมบอกว่าผมซื้อ แต่เมื่อคืนเนี่ยผมมาจัดเอกสารพอผมหยิบคู่มือเล่มนั้นขึ้นมาแป๊บ ผมมันรู้สึกแวบในใจเลยให้เห็นภาพวันนั้นที่เราอยากมีเราอยากซื้อมันมาเพราะว่าเราอยากมีรถบรรทุกเป็นของตัวเอง เขาก็ไปขอซื้อเพิ่น เป็นรถมือไหนก็ไม่รู้ครับก็คือเป็นรถเก่านั่นแหละเราก็รู้ว่าเก่าแต่เราก็ต้องซื้อรถ แบบนั้นเพราะว่าเรามีเงินซ้ำนั้น เราก็อยากได้มันมา แล้วมื้อนี้เขามีคันใหม่เขาก็สิเอาออกบ่ ผมเลยว่าถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ให้มันอยู่อย่างนี้แหละให้เราได้เตือนความทรงจำในวันนั้นที่เราเริ่มต้นแบบ ลำบากอยากมีมันมากสิไหมครับ ผมก็เลยตัดสินใจเราไม่ขายตอนแรกผมว่าจะขาย ผมเคยสิขายให้น้องบูดจักรพันธ์ลำเพลิน เพราะว่าเพิ่นสิตั้งวงใหม่แต่อันนี้ผมบ่ขายหรอก เก็บไว้นี่แหละ คันมันห่างก็สิเก็บไว้ถ้าเบิ่ง ขอบคุณดาวทั้ง 1,299 ดวงนะครับ แม่เป็นหมอนวดนักลูกบอย ใส่ขอพลังแน่นี่ ไม่อยากบอกว่าเหนื่อยเลยบ่อยากบอกว่าเมื่อยเลย แต่ขอพลังเนี่ย ขอดาวมาเติมกำลังหน่อย วันนี้แม่ทำดีมากลูกบ้านชอบ อ๋อ แอนเพิ่นเลี้ยงข้าวครับ บ่แม่นเพิ่นเลี้ยงดอกข่อยเพิ่นเลี้ยงติวะข่อยคือเป็นผู้จ่าย เพิ่นเห็นผมเมื่อยเพิ่นก็เลยพาไปกินข้าว